สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ พ่อควรก็เอาน้องโมแฮมาอาบน้ำนะคะ ดูนะคะ ขี้เล่นนะคะ โมแฮจอมซนนะคะขี้เล่นนะคะ ดูได้นะคะแม่ๆค่ะ ดูความน่ารักของน้องโมแฮได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องด้วยนะคะ วันนี้นะคะแม่ควรติดโควิดนะคะ ไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะคะ วันนี้แม่ควรติดโควิดนะคะ เมื่อคืนไลฟ์นะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้โมแฮก็จะได้ไปพักผ่อนเลยนะคะ ทั้งไข้นะคะ ทั้งเจ็บคอนะคะ ทั้ง ปวดหัวตัวร้อนนะคะ ปวดแขนปวดขาไปหมดนะคะ ดูนะคะ มาดูความน่ารักของน้องโมแฮนะคะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะรื้ออีกแล้วนะคะ รื้อขยะนะคะ ร้องนะคะ ร้องบังคับนะคะ ชอบบังคับพ่อควรนะคะ โมแฮนะคะ ดูนะคะ พ่อควรก็ตัวเล็กๆนะคะ ล้างช้างก็ไม่ถึงนะคะ ถ้าโมแฮไม่นอนก็ไม่ถึงนะคะ ดูนะคะไม่รู้นั่งท่าไหนนะคะ เล่นได้ทุกท่านะคะ แม่ควรก็ขอ จบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะไลฟ์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ